รู้หรือไม่นี่คืออีกหนึ่งวิธีในการโหลดสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่ตั้งตั้งอยู่นั่นคือตู้คอนเทนเนอร์นะหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นคลิปที่ทาง LOGISTICS MAN เอามาลงแล้วนะครับว่าการโหลดสินค้าแบบนี้ไม่ได้มีทำกันแค่ประเทศเดียวนะครับบางประเทศเนี่ยโหลดพวกสินค้าเทกองครับตั้งตู้แบบนี้ก็เทกองลงไปเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างน่าจะเป็นฝั่งตะวันตกเขาครับเขาใช้วิธีการโหลดที่ต้องบอกว่าหาดูได้ยากครับที่ประเทศไทยแบบนี้เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราอาจจะยังไม่พร้อมแบบเขานะครับต้องบอกว่านี่คือการโหลด scrap หรือว่าชิ้นส่วนโลหะที่สามารถนำไปรีไซเคิลใหม่ได้นั่นเอง ต้องบอกวิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างแปลกตาสุดๆเลยครับ ข้อดีก็คือประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนในการโหลดแบบนี้ได้มากมายเลยครับ แต่ข้อเสียดูครับ ตู้ค่อนข้างที่จะบวมแล้วเห็นไหม เวลาที่เขาเอาตู้ลงมาใส่รถเทรลเลอร์แบบนี้ เห็นไหมครับด้านข้างๆตู้แบบนี้เริ่มบวมแล้วท่านลองเดาดูครับว่าเขาจะเอาของ
อยากให้ทุก
unload ออกจากตู้แบบนี้ยังไงนะครับส่วน agent หรือว่า forwarder นี่น่าจะปวดหัวเรื่องค่าซ่อมตู้แน่นอนครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับแล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงครับลองมาใช้ในประเทศไทยจะดีไหมแบบนี้ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับและใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด
แล้วแบบนี้
follow ให้กับ LOGISTICS MAN ด้วยนะครับสวัสดีครับ